ทุกคน วันนี้จุ๋มมาเอาควายเข้าโฮมเนาะ มาดูจุ๋มจะเอาปิงออก ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ไหนดูสิ ไหนดู ไหนดูนะลูก อยู่เฉยๆ บ้าง ดูดิ เอาออกได้ยังไงพี่น้อง เอ้ย ออก ออก ดูดิ มันจะออกไหม ออกไหม เรียบร้อยนะคะทุกคน ว้าย อ้วนดีบ่ ควายของจุ๋มอ้วนดีบ่จ้า ปกติแฟนจะมาเอาออก เจอ ดูดิ เลือดเต็มตัวเลยแม่ ควาย ดูอีกสองตัว โน่น พักเที่ยง สบาย เย็นสบาย สองแม่ลูกนางงาม อย่าว่ากินปิงเด้อ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ